ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งของ Hamer นะครับติดตั้งกันชนหน้าใหม่นะครับได้มีการจัดทรงเปลี่ยนล้อให้นะครับตัวนี้ล้อเป็นล้อเลนะครับขอบสิบแปดสีดำนะครับบันไดข้างตัวนี้เป็นตัวของ Hamer นะครับตัวให้ความแข็งแกร่ง roll bar นะครับมีการติดตั้งของตัว Hamer เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับตัวเป็นกันชนท้ายที่เข้าเซตกับตัว Hamer นะครับเดี๋ยวไปชมกันรถจอดอยู่ด้านหลังแล้วครับนี่มาพบกับเจมส์มิตซูบิชิรุ่งเจริญอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เจมมีไฮไลท์นะครับมาฝากท่านลูกค้านะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับการแต่งแบบคันนี้เลยเท่ดุดันมากนะครับเดี๋ยวไปชมกันรถจอดอยู่ด้านหลังแล้วครับครับเรามายืนอยู่หน้ารถกันแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสี่ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับผมสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการแต่งนะครับผมสำหรับคันนี้นะจากฝากระโปรงนะครับเราเพิ่มความโดดเด่นนะครับไททันสปอร์ตนะครับคันนี้ได้มีการติดตั้งกันชนหน้าใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งของ Hamer นะครับ ทั้งคันนะครับอันนี้ก็คือกันชนหน้าเรามีการเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นตัว Hamer นะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแข็งกล้านะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับ มาถึงด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับตัวซุ้มล้อตัวนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อนะครับเป็นสี ดำด้านนะครับผมพร้อมหมุดนะครับโครเมียมนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับแล้วส่วนล้อนะครับได้มีการจัดทรงเปลี่ยนล้อให้นะครับตัวนี้ล้อเป็นล้อเลนะครับขอบสิบแปดสีดำนะครับรวมไปถึงยางได้มีการรัดด้วยยางนะครับมอนสเตอร์นะครับขนาดสองหกห้า หกสิบ สิบแปดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับผมด้านข้างนะครับบันไดข้างตัวนี้ ก็มีการเปลี่ยนนะครับเป็นตัวของ Hamer นะครับตัวนี้นะครับให้ความแข็งแกร่งทนทานนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วส่วนนะครับด้านข้างได้มีการนะครับตกแต่งด้วยลายสติกเกอร์นะครับที่ลงตัวมากนะครับ ส่วน roll bar นะครับมีการติดตั้งของตัว Hamer เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับผม เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันครับท้ายนะครับได้มีการนะครับเปลี่ยนกันชนท้ายเช่นเดียวกันเป็นกันชนท้ายที่เข้าเซตกับตัว Hamer นะครับตัวนี้มีไฟส่องสว่างนะครับขณะถอยด้วยนะครับผมมีเหล็กลากจูงมีหูแดงให้สองหูนะครับตัวนี้แข็งแกร่ง มากยิ่งขึ้นครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับแนวการแต่งแบบนี้หรือโปรโมชั่นนะครับลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรของเจมส์ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม ห้านะครับหรือทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์นะครับจะมีแอดมินคอยตอบนะครับแล้วก็เจมส์ยินดีให้คำปรึกษารายละเอียดลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ลูกค้ารักษาสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับเจมส์ขอกราบสวัสดีและลาไปก่อนครับ